สวัสดีครับวันนี้จันทร์ที่ สามสิบ เมษายนนะครับวันจันทร์ขอเลือกไปที่คู่ดึกตีสองนะครับที่ลาลีกาสเปนจะเป็นการเจอกันระหว่างเรอัลเบติสพบกับมาลากาสำหรับสถานการณ์ของเรอัลเบติสช่วงหลังถือว่าฟอร์มดีมากๆนะครับเคยทำสถิติชนะมา หก นัดรวดก่อนที่เกมล่าสุดจะ จบลงด้วยผลเสมอแต่ก็เป็นเกมใหญ่นะครับเพราะเขาบุกไปเอาแต้มมาจากบ้านของแอตเลติโกมาดริดมาได้ในเกมเจ้าวันศูนย์ศูนย์ช่วงหลังจุดเด่นมากๆเลยก็คือเกมรับนะครับถ้ารวมมาทุกนัดแล้วเนี่ยไม่เสียประตูมาถึงหกเกมรวดเลยทีเดียวแล้วอันดับตอนนี้ไต่ขึ้นมาอยู่ที่ห้าของตารางก็มีโอกาสคั่วโควต้ายูโรปาลีกแบบเต็มไม้เต็มมือนะครับตอนนี้มีแต้มค่อนข้างจะปลอดภัยระดับหนึ่งแต่ก็ยังต้องการรักษาฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาแบบนี้ไว้ต่อไป จะเจองานเบานะครับเล่นกับมาลาก้าเนื่องจากว่ามาลาก้าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ตกชั้นล่วงหน้าไปได้สักพักแล้วนะครับฟอร์มหลังของมาลาก้าก็มีเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะ เรอัลโซเซดัดไปได้สองต่อศูนย์นะครับการเจอกันความพร้อมในเกมคืนนี้ต่างฝ่ายต่างก็มีพวกตัวเจ็บตัวติดโทษแบนกันฝั่งละ สามสี่ คนทางเบติสเนี่ยมีตัวเจ็บตัวแบนรวมกันสี่คนแต่ว่ามาลาก้านี่หนักกว่าเยอะนะครับรวมหมดแล้วทั้งรับทั้งรุกเนี่ยพวกเขามีนักเตะที่ลงสนามไม่ได้อยู่ช่วงนี้ถึงเกินห้าคนเลยทีเดียวครับทางฝั่งของเบติสเนี่ยประตูก็จะใช้เป็นดิโกโลเปสนะครับแผงหลังถือว่ายังโอเคนะครับมีทั้งอันโตนิโอบารากันทางด้านของเมนดี้คอดี้อามัดแล้วก็เฟียโน่นะครับแดนกลางมีพวกฟอร์มแรงๆอย่างฟาเบียนรูอิสเล่นร่วมกับดานิกาเซียตัวเก๋าอย่างโคคินซันเชสแม้ว่าจะขาดอันเดรสกวาดาโดที่มีการบาดเจ็บไปก็ตามนะครับเกมรุกยังมีริยัสบูดาบุส เล่นร่วมกับทางโรเลนโมรอนแล้วก็ทางเซโกเรออนที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงด้วยฝั่งมาลาก้าก็ไม่รู้จะไปพึ่งพาฟอร์มของใครดีครับเพราะว่าต้องสลับส่งนักเตะสำรองลงเพียบแล้วแล้วก็ช่วงท้าย ซีซั่นแบบนี้รวมไปถึงการตกชั้นแล้วก็เชื่อว่าไม่เน้นเท่าไหร่กำลังใจไม่ดีด้วยครับแดนกลางยังมีตัวเก๋าอย่างพวกเคโก้เมดี้ลาเซนตัวรุกใช้เป็นดีโก้โรลันกับเอ็นเนสลี่นะครับลงสนาม ก็ถือว่าเกมนี้แน่นอนนะครับทางเจ้าบ้านย่อมเป็นต่ออยู่พอสมควรนะครับเรอัลเบติสเป้าหมายก็คือเชียร์ให้ชนะขาดในลักษณะที่ว่า ขาดสองสกอร์ขึ้นไปซึ่งสถานการณ์แบบนี้ก็เป็นไปได้สูงนะครับฟอร์มเล่นในบ้านของเบติสแล้วก็ถ้าชนะได้อีกสักเกมสองเกมน่าจะการันตีไปยูโรปาลีกในซีซั่นหน้าด้วยนะครับคู่นี้ไม่ต้องคิดมากครับเกาะทีมฟอร์มแรงอย่างเรอัลเบติสไปครับก็คืนนี้จะเป็นฝ่ายเอาชนะมาลาก้าได้ขาดเกินสองประตูขึ้นไปให้เชียร์เรอัลเบติสนะครับคู่อื่นครับแอดไลน์ ไอ ดี เข้าไปตามกันได้ยังมีอีกหลายคู่ที่มาแนะนำเพิ่มเติมกันทางนี้นะครับส่วนวันนี้ลาไปแล้วโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ